หลังจากผ่านกระบวนการไกลโคไลซิสการสร้างอะซิติลโคเอก็มาเข้าสู่วัฏจักรของเครบกันนะคะ ซึ่งคนที่ค้นพบวัฏจักรนี้ก็คือเซอร์ฮานเครบนั่นเองค่ะ เพราะนั้น Krebs cycle ก็มาจากชื่อของคนที่ค้นพบนั่นเองนะคะ นอกจากจะเรียกว่าวัฏจักรเครบอาจจะเรียกว่าวัฏจักรของกรดซิตริกหรือ citric cycle ก็ได้นะคะ citric acid cycle นะคะ หรือจะเป็น tricarboxylic acid cycle ก็ได้นะคะ จากการสร้างอะซิติลโคเอนะคะ ก็จะได้สารที่มีคาร์บอน 2 อะตอมค่ะ ซึ่งสารนี้ก็จะมาทำปฏิกิริยากับน้ำก่อนนะคะ มีน้ำเข้ามาเป็นส่วนช่วยในการให้เกิดปฏิกิริยานะคะ แล้วก็มีตัวที่มารับตัวแรกนั่นก็คือ OAA หรือออกซาโลอะซิติกค่ะ ซึ่งตัวออกซาโลอะซิติกเนี่ยเป็นสารที่มี C4 อะตอมนะคะ ดังนั้นเมื่อ C4 อะตอมรวมกับ C2 อะตอมก็จะกลายเป็น C6 อะตอม ซึ่งก็เป็นสารซิตริกนั่นเองค่ะ ซิตริกนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไอโซซิตริกนะคะ แล้วก็จะเกิดกระบวนการ oxidative decarboxylation นะคะ โดยใช้ NAD บวกเนี่ยมารับ H นะคะ ก็จะกลายเป็น NADH บวก H บวกนะคะ แล้วก็ยังได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วย 1 อะตอมนะคะ เมื่อเกิดกระบวนการนี้นะคะ ก็จะทำให้ซิตริก acid เนี่ยเปลี่ยนไปเป็น alpha ketoglutaric acid ค่ะ จากกรดซิตริกที่มี C6 อะตอมนะคะ เมื่อเสียไป 1 อะตอมจากการเสียคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็จะเป็น alpha ketoglutaric ซึ่งเป็นสารที่มี C5 อะตอมนั่นเองค่ะ ตัว alpha ketoglutaric เองก็จะถูกออกซิไดซ์นะคะ โดยรวมกับโคเอนไซม์ A นะคะ จะกลายไปเป็นซักซินิลโคเอนะคะ แล้วก็มีการหลุดคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา 1 โมเลกุลค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ มี NAD บวกเนี่ยมาทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนนะคะ ก็กลายไปเป็น NADH บวกกับ H บวกนะคะ แล้วในขั้นตอนนี้นะคะ ยังมีการให้สารพลังงานสูงนะคะ คือออกมาเป็น ATP นั่นเองค่ะ เมื่อซักซินิลเปลี่ยนไปเป็นซักซินิกนะคะ ให้ออกมา 1 ATP ค่ะ จาก alpha ketoglutaric นะคะ เป็นสารที่มี C5 อะตอมใช่ไหมคะ เมื่อเสียไป 1C ก็คือเสียคาร์บอนไดออกไซด์ไป 1 โมเลกุลนะคะ ก็จะเหลือ C อยู่ 4 อะตอมค่ะ นั่นก็คือสารซักซินิกนั่นเองค่ะ เมื่อซักซินิกนะคะ ถูกออกซิไดซ์เป็นฟูมาริกก็จะมี FAD มารับ H นะคะ กลายเป็น FADH2 ค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่ได้มีการเสียอะตอมของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เพราะฉะนั้นซัคซินิกซึ่งเป็นสาร C4 เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นฟูมาริกก็ยังเป็นสาร C4 เหมือนเดิมนะคะ แล้วฟูมาริกก็ไปรวมตัวกับน้ำนะคะ กลายเป็นกรด malic acid ก็ยังเป็นสาร C4 เหมือนเดิมค่ะ กรดมาลิกก็จะถูกออกซิไดซ์ด้วย NAD บวกนะคะ กลายเป็น oxaloacetic acid นะคะ ก็จะได้เป็นสาร NADH บวกกับ H บวกเหมือนเดิมนะคะ ออกมาออกซาโลอะซิติกก็ไปรวมกับอะซิติลโคเอใหม่ ซึ่งกระบวนการ Krebs cycle นี่ก็เกิดใน matrix หรือของเหลวภายในไมโตคอนเดรียนั่นเองค่ะ NADH เนี่ยเป็นสารที่ให้ 3 ATP นะคะ ในขณะที่ FADH เนี่ยจะให้ 2 ATP ค่ะ มาถึงเทคนิคการจำแล้วนะคะ วิธีการจำก็ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มจากกินกรดซิตริกเข้าไปนะคะ เรากินกรดซิตริกเข้าไปเราก็เกิดอาการขี้แตกค่ะ ขี้แตกก็เลอะกางเกงใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปซักค่ะ เอาไปซักให้ออก ซักด้วยกรดฟูมาริกค่ะ กรดของใคร ผงฟูของใครของป้ามาค่ะ ซักจนออกนั่นเองค่ะ เพราะนั้นเทคนิคการจำแบบนี้ก็ช่วยให้นักเรียนไม่ลืมเลยค่ะ กินกรดซิตริกนะคะ กินเข้าไปก็ขี้แตกนะคะ เปื้อนกางเกงต้องเอาไปซักนะคะ ซักด้วยผงฟูของป้ามาจนออกนั่นเองค่ะ หวังว่าเทคนิคแบบนี้ก็จะช่วยให้นักเรียนจำได้ง่ายนะคะ นอกจากตลกแล้วก็ยังจำได้ดีด้วยค่ะ สรุปสมการที่เกิดจากวัฏจักรเครบนะคะ2อะซิติลโคเอนะคะ ก็จะได้ 4 คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ บวกกับ 6 NADH นะคะ บวกกับ 6 ไฮโดรเจนนะคะ บวกกับ 2 FADH2 บวกกับ 2 ATP นั่นเองค่ะ ทบทวนให้เข้าใจอีกรอบนะคะ แล้วไปเจอกันที่การถ่ายทอดอิเล็กตรอนค่ะ